สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋จะพาทุกท่านมาชมรถ Honda Civic นะคะ คันนี้เพิ่งจะเข้ามาใหม่ๆเลย คันนี้เป็นรุ่น 1.8e นะคะ เป็นรุ่น FB นะคะ ราคาอยู่ที่ 279,000 บาท ได้รถปี 2014 ไปใช้งานด้วย ส่วนรายละเอียดรอบคันนะคะ เก๋จะพาชมกันเลยนะคะ ว่าคันนี้นะเพิ่งจะเข้ามาแล้วก็รายละเอียดของตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเก๋พาชมกันเลย มาเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถนะคะ คันนี้ได้เป็นโคมไฟแบบ โปรเจคเตอร์มาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนกระจังหน้าได้เป็นสีโครเมียมมาแบบนี้เลยนะ รถคันนี้ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนค่ะ ยังเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานทุกอย่าง กระโปรงหน้ารถนะคะ ไม่มีร่องรอยบุบุ๋มใดๆ เป็นกระโปรงรถโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ส่วนกระจกรถก็ยังเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงาน Honda เลยนะคะ รถคันนี้ราคาพิเศษไม่ถึง 300,000 เลยนะ ราคาแค่ 279,000 บาทนะคะ เลขไมล์เขาอยู่ที่ 200,000 นะคันนี้ แล้วก็มาชมในส่วนของล้อนะคะ ล้อคันนี้นะเป็นล้อเดิมจากโรงงาน Honda เลยนะคะ ถือว่าสวยมากๆเลยนะ ส่วนตัวยางนะคะ ยางคันนี้เดี๋ยวเกดเช็คให้นะคะ สามารถเปลี่ยนเดี๋ยวเกดเปลี่ยนให้ได้เลย แล้วก็มาชมในส่วนของกระจกมองข้างเป็นสีบรอนซ์นะคะ สีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะคะ กระจกเดิมๆจาก Honda เลยนะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวใด ๆ ข้างในมาดูกันเลยนะคะ คันนี้นะได้เป็นเบาะหนังสีดำมานะคะนี่เลย ใครที่มองหารถ Civic อยู่นะคะ ราคาพิเศษคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 เท่านั้นนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ เขาจะมีขนาด 1.8 ลิตรนะคะ ถือว่าโครงสร้างต่างๆนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆมาแบบนี้เลย รถคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ราคาแค่ 279,000 บาทนะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 เท่านั้นนะคะ ได้ Civic คันนี้ไปใช้งานกันเลย ได้กล้องถอยหลังมาด้วยนะคันนี้ เดี๋ยวเก็บพาไปชมด้านข้างกันต่อนะคะ คันนี้นะคะให้ชมสีรอบคันนะเขาไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเก็บรายละเอียดต่างๆนะคะ เพื่อให้พร้อมใช้งานพร้อมขายแบบนี้เลย แล้วโครงสร้างของตัวรถจริงๆนะคะ ไม่เคยมีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน เบาะเดิมๆโครงสร้างเดิมๆน็อตเดิมๆได้มาแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดที่มองหารถใช้งานอยู่รถเก๋ง Civic นะคันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะ คันนี้นะคะ 279,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วย ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 เลยนะคะ มาดูด้านในกัน พวงมาลัยคันนี้นะคะ ได้เป็นแบบ multifunction มานะคะ ส่วนวิทยุนะ ได้เป็นเครื่องเล่น CD AM FM ใช้งานได้ปกติเลย ได้เป็นเกียร์ออโต้มา คอนโซลด้านกลางถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ โทรหาเกดได้เลยที่เบอร์ 0834300683 เกดยินดีให้ข้อมูล ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ กับรถสวยๆ คันนี้เอาไปใช้งานกันได้เลยสำหรับเจ้า Honda Civic นะคะ FB คันนี้เป็นรุ่น 1.8e ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถปี 2014 มา คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 200,000 นะ แต่ว่าโครงสร้างของตัวรถนะคะ ทุกอย่างดูแลเช็คศูนย์ตลอดลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ซื้อรถกับทางเพชรยนต์ลูกค้าจะได้แต่รถดีๆเกรด A ไปใช้งานกันแน่นอนค่ะ สนใจรถคันนี้ทักสอบถามรายละเอียดที่เก๋ได้เลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เกดจะมารีวิวรถราคาพิเศษคันไหนอีก ฝากกดติดตามเกดไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ